วิชาคงกระพันชาตรี ในภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยว หรืออ้างอิงประวัติศาสตร์ ละครย้อนยุคโบราณของไทย แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความเก่งกาจของทหาร ทั้งกระบวนท่าการฟันดาบ การแทงหอก มวยไทยโบราณ และนอกเหนือจากที่ภาพยนตร์ถ่ายทอดออกมาเหล่านี้ ยังมีอีกองค์ประกอบที่มาควบคู่กันนั่นคือไสยศาสตร์ มีเรื่องเล่าบอกว่าทหารไทยในสมัยก่อน ฟันแทงไม่เข้า อย่างเช่นภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามในสมัยกรุงศรีอยุธยา แม้ดูเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติอย่างมาก แต่มันมีที่มาของเรื่องเล่านั้นอยู่ มันคือศาสตร์แห่งไสย วิชาคงกระพันชาตรีนั่นเอง วิชาคงกระพันชาตรี เป็นวิชาเวทมนต์คาถาอีกแขนงหนึ่ง ที่ทหารสมัยก่อน มักขวนขวายที่จะเล่าเรียนติดตัวกันไว้ เพื่อเสริมความมั่นใจในการออกศึกสงครามในแต่ละครั้ง อีกทั้งยังทำให้มีความทนทานต่ออาวุธระยะประชิดทั้งปวง อย่างดาบ หอก ทวน ง้าว แต่วิชานี้จะไม่ครอบคลุมถึงอาวุธระยะไกลอย่างเช่นปืน ซึ่งจะมีวิชาที่รองรับการโจมตีด้วยปืนอยู่ นั่นคือวิชามหาอุด วิชาคงกระพันชาตรี เป็นวิชาที่อาวุธประชิด และวิธีการโจมตีทั้งปวง มิอาจทำอันตรายใดๆ กับร่างกายของผู้ใช้วิชานี้ได้เลย แต่วิชานี้ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญอยู่ นั่นคือ การโจมตีด้วยของแหลม ทิ่มแทงสวนทางทวารหนัก ก็จะสามารถทำอันตรายแก่ชีวิตของผู้ใช้วิชานี้ได้ วิชาคงกระพันนี้เป็นวิชาที่ใช้เสกกับของกินเรียกว่าอาพัด เช่น อาพัดเหล้า อาพัดหมาก เป็นต้น ซึ่งเมื่อได้กินไปแล้ว ก็จะมีวิชาคงทน บางทีก็ใช้เสกกับฝุ่น ปูน หรือน้ำมันหอม นำมาทาร่างกาย เพื่อทำให้ร่างกายนั้นคงกระพัน แต่เมื่อเสกกับสิ่งเหล่านี้จะอยู่ได้ไม่นาน ไม่เหมือนกับการเสกแบบเรียกเข้าตัว เช่น การเรียกน้ำมันหรือประกายเหล็กเข้าร่างกาย ทำให้ร่างกายเนื้อหนังมีความแข็งแกร่ง ทนทานต่อศาสตราวุธทั้งหลาย แม้ฟันด้วยดาบด้วยขวานเข้าไปที่ร่างกายของบุคคลผู้นั้น ก็เหมือนกับฟันอาวุธไปกระทบกับเหล็กแบบไหนแบบนั้นเลย วิชาคงกระพันจะมีความคงทนต่ออาวุธหลายๆอย่าง คือฟันแทงไม่เข้า แต่ก็ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ ส่วนวิชาชาตรีจะมีคุณสมบัติทำให้ผู้นั้นไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆ ทำให้ร่างกายนั้นเบา และทำให้ของหนักๆ อย่างเช่นหินก้อนขนาดใหญ่ที่เข้ามากระทบกับร่างกายนั้นเบาลงทันตาเห็น เช่น วิชาหินเบา คือแม้ร่างกายจะถูกหินก้อนใหญ่ๆทุ่มเข้าใส่ก็ไม่รู้สึกอะไร โดยวิชานี้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านได้เห็นมากับตาตัวเองกับวิชาหินเบานี้ อีกทั้งยังทำให้ร่างกายเบาถึงขั้นกระโดดโลดได้สูงถึงสามวาหรือประมาณหกเมตรเลยทีเดียว ถึงจะเป็นวิชาที่มองดูว่าจะมีคุณอนันต์ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เช่นกัน คือถ้าโดนตีด้วยของเบาอย่างเช่นไม้อ้อ ไม้ละกำ หรือไม้สโหน ก็จะทำให้เป็นอันตรายได้ วิชาชาตรีนั้นจะแตกต่างจากวิชาคงกระพันอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิชาชาตรีจะไม่ใช่วิชาเสกอาพัท แต่จะเป็นวิชาแต่งตัว กล่าวคือ เป็นวิชาที่บริกรรมคาถาและเอามือลากตามตัว จึงไม่จำเป็นต้องมีพวกเครื่องราง หรือพวกของกินของป้ายนั่นเอง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสำนักต่างๆหลายสำนัก ที่ยังเปิดสักยันต์เพื่อให้หนังเหนียวคงกระพันชาตรี มีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธามากมาย พากันมาฝากตัวและสักยันต์ลงน้ำมัน แต่ว่าเคยมีพระอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งท่านสามารถเสกให้คนหนังเหนียวได้ แค่ท่านทำการเป่ากระหม่อมเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องมีการสักยันต์ใดๆ พระรูปนั้นก็คือหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท วิชาหนังเหนียวหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทเป็นพระอริยสงฆ์ผู้เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ในสายกรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้รับการยกย่องจากท่านพระอาจารย์มั่นว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง อุปนิสัยของท่านเป็นคนตรงไปตรงมา มีปฏิปทายอมหักไม่ยอมงอ ท่านสละอวัยวะ ทรัพย์และชีวิตเพื่อธรรม เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที จงรักภักดีต่อท่านพระอาจารย์มั่นยิ่งกว่าชีวิต วันหนึ่ง มีผู้หญิงวัยแก่คนหนึ่ง แกอยากอยู่ยงคงกระพัน อยากหนังเหนียว นิมนต์ให้หลวงปู่เป่าหัวแก แกว่า หลวงปู่เจ้าคะ เป่าให้สุดยอดไปเลยเจ้าค่ะ ของพวกนี้มันไม่จีรังยั่งยืนศักดิ์สิทธิ์วิเศษ เท่ากับภาวนาพุทโธหรอกนะโยม อีฉันไม่อยากได้ ไม่เอาพุทโธเจ้าค่ะ อยากหนังเหนียวอย่างเดียวค่ะ ท่านรำคาญจึงเป่าหัวปุดๆให้แก แกก็กลับไปด้วยความสบายใจที่ได้ถูกเป่าเสกกระหม่อมด้วยวิชาหนังเหนียว หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณครึ่งเดือน เสียงรถพยาบาลวิ่งเข้ามาที่วัดป่าภูริทัตตะอย่างรีบด่วน มาจอดที่หน้ากุฏิหลวงปู่ ผู้หญิงคนเดิมร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แพทย์พยาบาลนำเธอมากราบเรียนท่านว่า หลวงปู่เจ้าขาช่วยเป่ากระหม่อมถอนวิชาหนังเหนียวให้ด้วยเถอะ ตอนนี้จะตายอยู่แล้ว ปวดท้องเหลือเกิน ไส้ติ่งจะแตกอยู่แล้ว หมอพยาบาลจะผ่าตัด เข็มฉีดยาก็แทงไม่เข้า เชือดเท่าไหร่ก็ไม่เข้า มันเหนียวจริงๆ หนังอีชั้นนี่ เธอพูดทั้งๆที่เอามือกุมท้องอยู่อย่างน่าเวทนาสงสาร หลวงปู่จึงเป่าหัวให้ แล้วเธอก็กลับไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลโดยรีบด่วนได้อย่างปกติ ของทุกสิ่งแม้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีข้อด้อยอยู่เช่นกัน วิชาคงกระพันชาตรี ทุกวันนี้ วิชาไสยศาสตร์แขนงนี้เริ่มที่จะเลือนหายไป เพราะการนำไปใช้อย่างผิดๆของพวกอันธพาลทั้งหลาย อาจารย์หลายสำนัก จึงหันไปสักยันต์หรือทำวัตถุมงคลด้านเมตตามหานิยม เพราะไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ใครไปก่อความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน แต่วิชาเหล่านี้จะหายไปหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและดุลยพินิจของผู้ที่ศึกษาเรื่องไสยศาสตร์ และผู้ที่มีศรัทธาต่อวิชาเหล่านี้ว่า จะศึกษาและศรัทธาหรือไม่ จะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้เลย สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของผู้คนทั้งหลายนั่นเอง